ก่อนเลย แซ่บๆ นำกันนะ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แซ่บๆ นำกันกับต้มไก่บ้านพี่น้องเอ้ย เนื้อแบบนุ่มๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ลองก่อนเลย แซ่บๆ นำกันนะ เนื้อนุ่มๆ พี่น้อง ไก่บ้าน จ้ำแจ่วเลย นุ่มๆ เนื้องามงามพี่น้อง เนื้อไก่บ้าน เอ็นอ่อน จ้ำแจ่วพี่น้อง ไก่บ้านเนื้อนุ่มๆ เลย เนี่ย จ้ำแจ่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เนื้องามขนาด คำใหญ่ๆ เอาแบบนี้เลย จ้ำลงไปใส่แจ่วคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงดีขนาดพี่น้องเอ้ย นำท่งนำท่าเฮา ไก่บ้านมันสุดยอดแล้ว ทั้งแซ่บ ทั้งเนื้อนุ่ม สุดยอด บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องดีขนาด ยามค่ำยามแลง โอ้ วิวดีขนาดเลย เดี๋ยวว่างๆ จ่าบอลสิพุ้นละ ลงท่งนาพุ้นละ หาถ่ายบรรยากาศบ้านๆ สู่พี่น้องเบิ่ง จ้ำแจ่ว แนวแซ่บ พี่น้องเคยเห็นบ่ แนวผู้เฒ่าเพิ่นตั๋วเด็กน้อยกิน ของแซ่บ ยังครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ ครับผม ต้มไก่บ้าน ฉีกกินเนื้อ โอ้ย อย่างคักอีหลีพี่น้องครับ บรรยากาศที่ดี นำท่งนำท่าแบบนี้ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายครับผม